สวัสดีค่ะ ฝึกทักษะวิเคราะห์การทดสอบแบบกล่องดำ ฝนข้อ 1 นะคะ เขากำหนดช่วงของการตัดเกรดมาให้นะดังแสดงในตาราง จงกำหนด Input สำหรับกรณีทดสอบนะในการทดสอบด้วยเทคนิคการแบ่งส่วนเท่าเทียม และการวิเคราะห์ค่าขอบ 2 ค่า จะเห็นว่าสกอร์นะคะก็จะมีคะแนน 0 0 ถึง 100 คะแนน แต่ละช่วงนะที่กำหนดนะคะก็จะเป็นเราสามารถที่จะกำหนดเป็น partition นะคะหรือว่าเป็นส่วนนั่นเองนะคะทั้งหมดนี้นะก็จะมีทั้งหมด 8 ส่วนนะคะก็แต่ละส่วนก็จะแทนช่วงคะแนนของเกรดที่จะได้ก็คือ F ไปจนกระทั่งถึง A นะคะเพราะฉะนั้นนะในเทคนิคการแบ่งส่วนเท่าเทียมนะคะเราก็จะสามารถกำหนด valid partition นะคะก็คือเป็นช่วงของคะแนนที่ถูกต้องก็คือ 0 ถึง 100 คะแนนนะคะซึ่งก็มีทั้งหมด 8 ช่วง แล้วเราสามารถที่จะพิจารณา invalid partition ได้อีก 2 ช่วงนะคะเราต้องการที่จะกำหนดนะคะในกรณีที่เราอาจจะมีการทดสอบนะคะถ้าหากว่าการรับ input ที่เข้ามานะซึ่งมันตกอยู่ในช่วงที่ไม่ถูกต้องนะคะก็คือคะแนนน้อยกว่า 0นะคะหรือว่าคะแนนมากกว่า 100 นั่นเองนะคะคะแนนน้อยกว่า 0นะคะก็คือเป็นช่วงที่คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ -1นะคะหรือนะอีกช่วงหนึ่ง invalid partition นะคะก็คือคะแนนมากกว่า 100 หรือจะเขียนว่าเป็นช่วงที่คะแนนมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 101 คะแนนขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นรวมแล้วนะคะทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด 10 กรณีทดสอบนะคะในเทคนิคของการแบ่งส่วนเท่าเทียมเนี้ยก็คือเราจะกำหนดจำนวนกรณีทดสอบเท่ากับจำนวน partition ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละปัญหาถ้ามีการกำหนด partition นะไม่ว่าจะเป็น valid partition หรือ invalid partition เราก็จะรวมทั้งหมดนะเพื่อที่จะทำการกำหนดจำนวนกรณีทดสอบนะคะซึ่งในการกำหนดนะคะเราก็จะทำการเลือก input นะคะจากแต่ละช่วงนะคะซึ่งในหลักการก็คือให้เลือกมาแค่ 1 input ก็ได้นะคะเพราะว่า 1 input นั้นก็จะเป็นตัวแทนในการทดสอบของช่วงนั้นๆนะคะดังนั้นตัวเลขที่แสดงอยู่นี้นะคะก็จะเป็นตัว ตัว input นะคะเป็นข้อมูล input ที่เราจะใช้ในการทดสอบนั่นเอง นะซึ่งก็มี -1 25นะคะ31 44 56 61 69 72 83 และ 101 การเลือกตัวเลขเหล่านี้เนี่ยนะในเทคนิคนี้เนี่ยเขาให้เลือกตามที่เราต้องการ มันไม่ได้มีหลักการนะในการเลือกว่าควรจะเลือกเลขไหน ขอให้เป็นเลขที่อยู่ในช่วงนั้นเท่านั้นเอง ทีนี้เรามาพิจารณานะคะการวิเคราะห์ ด้วยการกำหนดกรณีทดสอบนะด้วยการวิเคราะห์ค่าขอบ แบบ 2 ค่าบ้างนะคะหรือจะเรียกว่า VBA 2 value ก็ได้นะคะ ในเทคนิคนี้นะคะเราจะกำหนด input นะโดยใช้ค่าขอบนะคะเทคนิคนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีกว่านะแบบ การแบ่งส่วนเท่าเทียมนะคะ เนื่องจากว่าข้อบกพร่องต่างๆนะในการ ทำงานของโปรแกรมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ เกิดขึ้นกับกรณีที่ตัวเลขเนี่ยจะตกอยู่ในบริเวณค่าขอบมากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยนะเทคนิคนี้เราไม่ต้องคิด Input เองนะเราก็ใช้ค่าขอบเป็น Input ในการทดสอบข้อมูลไปเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีอยู่ 10 ช่วงนะหรือ 10 partition นะคะเพราะฉะนั้นค่าขอบของแต่ละ partition นะก็จะถูกเอามากำหนด เป็นกรณีทดสอบนะคะ ซึ่งในช่วงของ invalid นะคะค่าขอบของมันก็คือ -1นะคะเราจะมองว่าเป็น -1นะคะ แล้วก็การกำหนดแบบ 2 value นะคะก็คือต้องระบุนะ โดยใช้ค่าขอบและก็ค่าขอบที่อยู่ข้างเคียง เพราะฉะนั้นนะในส่วนแรกนะคะ invalid คือ มีค่าขอบเป็น -1 ค่าข้างเคียงก็คือเลข0นะคะ แล้วถัดไปนะเราก็จะพิจารณานะในส่วน ที่2นะคะก็คือเป็น valid partition ค่าขอบก็คือ0นะคะ ค่าข้างเคียงก็คือ -1นะซึ่งมันเป็นค่าที่มีอยู่แล้วนะหรือว่าเป็นค่าซ้ำนะก็ไม่ต้องกำหนดเพิ่มนะเพราะว่ากำหนดไปแล้ว แล้วก็ถัดไปนะคะค่าขอบนะคะซึ่งเป็น ค่าขอบสูงสุดในช่วงหรือว่าในส่วนนั้นเนี่ย ก็คือ 29 ก็จะต้องถูกกำหนดเป็น input แล้วก็ค่าข้างเคียงของ 29 ก็คือ 30 นะคะ แล้วก็พอส่วน 30 ในช่วง 30 ถึง 39 นะคะ ค่าข้างเคียงของ 30 ก็คือ 29 นะคะ 39 นะคะก็จะถูกกำหนดเป็น input ค่าข้างเคียงของ 39 ก็คือ 40 นะคะ แล้วค่าขอบ หมายเลขที่ 54 นะคะค่าข้างเคียงก็คือ 55 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณานะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงส่วนสุดท้าย ส่วนสุดท้ายนี่ก็คือหมายเลข 101 นะคะ ค่าข้างเคียงของ 101 ก็คือ 100 รวมทั้งสิ้นนะคะมันก็จะได้ทั้งหมด 18 กรณีทดสอบนะคะซึ่งแต่ละกรณีทดสอบเราสามารถที่จะใช้ Input เหล่านี้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะกำหนด ให้กับกรณีทดสอบได้เลยนะคะทั้งหมดนี้ก็จะ ถือว่า 18 test case ก็จะได้ความครอบคลุมทั้งหมด 100% เราสามารถที่จะกำหนดนะคะ test case นะคะ การกำหนด test case อย่างง่ายนะคะก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลที่เป็น input นะคะในที่นี้ก็คือคะแนน แล้วก็ผลลัพธ์ที่คาดหวังนะคะหรือว่า expected outcome นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นกรณีทดสอบ นะคะซึ่งสามารถที่จะใช้ในการทดสอบความถูกต้องของ ระบบงานได้ คลิปนี้ก็ขอจบนะคะข้อนี้นะเพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ